ใหญ่ใหญ่มาก นี่คือความคิดแรกหลังจากได้เห็นเจ้าตัวนี้นะครับ Lamzu Thorn เนาะซึ่งคลิปนี้เนี่ยต้องเกริ่นก่อนเลยว่ามันจะเป็นความเห็นที่ออกมาจากมุมมองของผมเนาะที่เป็นสายเมาส์ symmetric นะครับไม่ใช่สายเมาส์ Ergo และก็เป็นคนที่ใช้เมาส์ไซส์เล็กถึงกลางมาตลอดนะครับเพราะว่านิ้วมันมีแค่นี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลมันก็อาจจะไม่ได้ครบถ้วนในหลาย ๆ มุมมองนะครับรวมถึงคลิปนี้จะมี Lamzu Atlantis OG V ทู โฟร์ เค Charcoal ด้วยนะครับชื่อยาวมากโอเคทั้งสองตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างไปเริ่มที่ส่วน unbox กันก่อนตัวกล่องของทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับข้างบนอย่าง Atlantis เนี่ยก็จะมีบอกว่านี่คือ best mouse for claw grip เนาะเหมือนเดิมเลยนะครับส่วนข้างบนของ Thorn เนี่ยที่เป็น mouse Ergo ก็จะมีบอกไว้ว่า ทำไมไม่ทำให้มันอ่านง่ายในด้านเดียววะเอาเป็นว่านี่คือเมาส์ที่เหมาะกับ palm grip แล้วก็ claw grip โดยกล่องเนี่ยอย่างที่เห็นเนาะจะมาสไตล์เดิมเลยนะครับสไตล์ Lamzu มีความแบบ Presentation แบบละมุนละมุนมีความ packaging ศาสตร์อะไรแบบนี้ และแม้ว่าโครงสร้างมันจะเดิมๆเนาะแต่ผมว่าทุกครั้งที่ได้เปิดก็จะรู้สึกฟินอยู่ดีนะครับโดยทั้งสองตัวนี้เนี่ยของที่ให้มาข้างในก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับก็จะมีสาย ยู เอส บี Type A to Type C ยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรเนาะมีฟีดสำรองมาให้มี grip tape ซึ่งหน้าตาค่อนข้างจะดูดีเลยมีคู่มือมาให้แล้วก็ที่ต่างกันก็คือตัว Thorn เนี่ยจะมีอืมมันคืออะไรวะมันเหมือนสติกเกอร์ที่เอาไว้ติดข้างล่างหรือเปล่าไม่ไม่รู้ไม่รู้มีไว้เพื่ออะไรเหมือนกันนะครับและเนื่องจากตัว Thorn นี้เนี่ยมันเป็นรุ่นพิเศษนะครับ X fnatic เนาะก็เลยจะมีเซตสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับนี่คือฝั่งซ้ายของตัวกล่องเนาะและกล่องฝั่งขวาเนี่ยก็จะมี dongle receiver ตัวรับส่งสัญญาณนะครับแล้วก็สุดท้ายนี่ก็คือตัวเมาส์นั่นเองตัว Thorn เนี่ยทุกอย่างเป็นธีมคู่สีส้มดำเนาะคือขอโทษนะสวยสัตว์นะครับสวยมากๆชอบคู่สีนี้มากๆนะครับแม่งสวยมากไปดูกันต่อเลยดีกว่าว่าทั้งสองตัวนี้ในส่วนของสิบปัจจัยเป็นยังไงกันบ้างข้อแรกมีสายหรือว่าไร้สายนะครับทั้งสองตัวนี้เป็นเมาส์ไร้สายที่รองรับ สี่พัน เฮิร์ตซ์เนาะและสายที่ให้มาเนี่ยก็มีการงอหัวมาให้ด้วยนะครับแต่เวลาเสียบไปเนี่ยมันก็จะโยกได้นิดหน่อยเนาะไม่ได้แน่นอะไรเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เราก็น่าจะใช้กันแบบไร้สายเนาะข้อนี้ก็ให้คะแนนไปข้อถัดมาเรื่องของรูปทรงอ่ะนี่เรื่องใหญ่ Lamzu Thorn เนี่ยคือเมาส์ Ergo เนาะคือเมาส์ที่ซ้ายขวามันไม่เท่ากันนะครับถูกออกแบบมาเพื่อการจับมือขวาเท่านั้นอะไรแบบนี้ซึ่งผมเป็นคนที่แทบจะไม่ได้ใช้เมาส์ Ergo เลยนะครับคือใช้แหละแต่ก็แบบใช้ทั่วไปใช้ทำนู่นนี่นั่นไม่ได้เอามาเล่นเกมแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้ลองไอตัว เอ็น พี ศูนย์ หนึ่ง เอส เนาะก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากลองเมาส์ Ergo มากขึ้นนะครับรู้สึกว่าถ้าเรายังลองไม่พอเนี่ยอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากเนาะว่าเออชอบหรือว่าไม่ชอบก็เลยอ่ะได้มีโอกาสลองเจ้าตัวนี้นะครับแว็บแรกที่ได้เห็นอย่างที่บอกไปโอ้โหเฮ้ยมันใหญ่วะจะไหวปะวะแต่พอได้ลองเอานิ้วลงไปประทับบนตัวเมาส์เนี่ยเอ้ยรู้สึกว่ามันไม่ได้ใหญ่นี่หว่าเพราะว่าถ้าเรามาดูสัดส่วนของมันจริงๆอะ dimension ของมันเนี่ยและเอามาเทียบกับเมาส์ยอดนิยมอย่าง G Pro Superlight อะส่วนข้างหน้าของ Thorn เนี่ยจะเห็นว่าจริงๆมันกว้างพอๆกับ G Pro เลยนะส่วนตรงกลางก็จะคอดแล้วก็เล็กกว่า G Pro ด้วยซ้ำส่วนข้างหลังของ Thorn เนี่ยก็จะกว้างกว่า G Pro แค่นิดเดียวนะครับแล้วตัวเมาส์เนี่ยก็สั้นกว่า G Pro ด้วยเนี่ยจะเห็นได้ว่าพอดู dimension ภาพรวมจริงๆมันไม่ได้ใหญ่เลยนะครับที่ทำให้มันดูใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความสูงมากกว่าเพราะเมาส์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเมาส์ Ergo ที่สามารถจับ palm grip ได้เนาะซึ่งเมาส์ Ergo ทรงสูง palm grip ได้เนี่ยส่วนมากก็จะต้องเน้นทำให้มันสูงเพื่อที่จะมา support มือของผู้ใช้แล้วจริงๆมันก็ไม่ได้ palm grip ได้ดีขนาดนั้นหรอกครับเพราะอย่างที่บอกเมาส์มันสั้นเนาะมันก็อาจจะต้องมือ เล็กหรือกลางหน่อยอ่ะเออและพอเป็นแบบนี้เนี่ยผมมือไซส์สิบแปด สิบ claw grip เนี่ยไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะครับแต่เทียบกับหลายๆตัวที่เป็น Ergo ไม่ได้หลายตัวอะไรขนาดนั้นนะ Lamzu Thorn จับแล้วรู้สึกดีมากเนี่ยไม่รู้สึกฝืนเลยแม้แต่ส่วนเดียว
ซึ่งสาเหตุที่ Thorn ทำให้ผมรู้สึกแบบนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะมาจากรูปทรงของมันเนาะที่มีความใกล้เคียงกับเมาส์สมมาตรที่ผมชอบมากๆอย่างพวกอ่ะ Atlantis หรือ Ninja Sora อะไรพวกนั้นอย่างเช่นในมุมของแบบอ่ะความยาวความกว้างอย่างเงี้ยถ้าเรามาดูนะก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ใหญ่เลยนะครับยิ่งมาเทียบกันเนี่ยถ้าไม่นับเรื่องความสูงนะจะเห็นว่ามันใกล้เคียงกันมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยจุดเริ่มต้นแบบนี้มันก็น่าจะเหมาะกับไซส์มือผมประมาณนึงอยู่แล้วเนาะสองก็คือผมเป็นคนชอบเมาส์ที่ hump สูงนะครับข้างหลังนูนๆหย่อนมาท้ายอะไรแบบนี้ซึ่ง Thorn เนี่ยไม่ได้หย่อนมาท้ายอะไรมากมายนะครับพอๆกับ Outset เอ เอ็กซ์ เลยแต่ด้วยความที่มันเป็นเมาส์ Ergo ทรงสูงเนาะก็จะทำให้มันมีความเต็มไม้เต็มมือมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริเวณนี้แล้วก็สามนะครับก็คือเรื่องของการกางปีกเนาะก็คือเมาส์ที่มีข้างบนกว้างข้างล่างแคบนะครับซึ่งเมาส์ Ergo ทรงสูงส่วนมากเนี่ยมักจะทำเว้าตรงบริเวณนิ้วโป้งเนอะเพื่อเราวางนิ้วเข้าไปได้สบายแล้วก็ล็อกได้อะไรแบบนี้ก็จะเห็นว่าเออมันจะมีลักษณะคล้ายๆกันประมาณนี้เนาะแต่บริเวณขวาเนี่ยในตำแหน่งที่ผมต้องวางนิ้วนาง Thorn จะให้ความรู้สึกงุ้มเข้าแบบเมาส์กางปีกมากที่สุดนะครับอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะเมื่อเทียบกับ DeathAdder วี ทรี Pro แล้วก็ Outset เอ เอ็กซ์ อ่ะพวกนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้ผมจับ Thorn แล้วรู้สึกดีแล้วก็ถ้าเทียบกันระหว่าง Ergo ทั้งสามตัวนี้เนี่ยในเชิง detail นะเวลาจับเวลาใช้งานภาพรวมของ Thorn เนี่ยจะทำให้ผมรู้สึกสบายมือมากที่สุดนะครับโดยเฉพาะบริเวณท้ายเมาส์ Outset เอ เอ็กซ์ จะทำให้ผมรู้สึกติดติดขัดๆบริเวณนี้นะครับมันจะมีความยื่นออกมานูนออกมาเป็นพิเศษสำหรับผมอะเวลาจับผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยยื่นออกมา support จนเกินไปส่วน DeathAdder วี ทรี Pro เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันลาดจนเกินไปนะครับมันเหมาะกับ palm หรือมือที่มันอาจจะนิ้วยาวมากกว่าผมอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ที่ชอบ Thorn อีกอย่างก็คือตัวคลิก เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นะครับถ้าเราดูตัว Outset เอ เอ็กซ์ เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีความเอียงและดูเหมือนว่าตัวปุ่ม เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง จะมีความ slope ด้วยเนาะมันจะนูนกลางหน่อยๆนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยจริงๆก็เป็นเรื่องปกติของ Ergo Mouse นะรวมถึง DeathAdder วี ทรี Pro เหมือนกันนะครับก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกันเนาะแต่นี้เขาจะเป็นการเว้านิ้วให้นะครับแต่ก็เอียงขึ้นเหมือนกันเลยส่วน Thorn เนี่ยเอียงแต่แบบน้อยมากนี่ก็น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันคุ้นชินหรือว่าใกล้เคียงกับเมาส์สมมาตรตัวอื่นๆนะเนาะหรือพูดอีกอย่างก็คือนี่อาจจะเป็น Ergo Mouse ที่แบบ safe มากๆอะเป็นทรง safe safe อะไม่ได้แบบ Ergo จ๋าขนาดนั้นอันนั้นคือเรื่องของรูปทรงของ Thorn ส่วน Lamzu Atlantis OG V ทู เนี่ยก็จะเป็นรูปทรงแบบเดิมๆเลยนะครับเป็นเมาส์ hump สูงหย่อนมาทางท้ายเอวคอดหลังกว้างล่างแคบบนกว้างกลางปีกก็เป็นเมาส์อีกรูปทรงที่ผมค่อนข้างชอบนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับ Thorn เนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาจับ Thorn มันจะรู้สึกโล่งมือสบายมือมากกว่าด้วยนะ Atlantis มันจะ feel แบบจับแล้วกระชับอะจับแล้วมันแบบมันจิกมันกระชับมันล็อกเลยข้อนี้เรื่องของรูปทรงก็ให้คะแนนไปทั้งคู่เลยถัดมานั่นคือเรื่องของผิววัสดุแล้วก็สีนะครับ Lamzu Thorn เนี่ยจะมีทั้งหมดสามสีเนาะมีสีขาวสีดำแล้วก็สีส้มที่เป็นรูปพิเศษนะครับ X fnatic เนาะตัวผิวเนี่ยถ้าเทียบกับ Atlantis OG เดิมๆก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันจะเป็นแบบกึ่งๆไม่ด้านไม่เงาไม่รู้ว่ามันคือการพัฒนาจากตัว Atlantis OG หรือเปล่านะแต่ส่วนตัวรู้สึกเฉยๆนะฮะ
ส่วน Atlantis OG V ทู โฟร์ เค Charcoal โอชื่อยาวตัวนี้เนี่ยผิวด้านนะครับเป็นดำด้านแห้งๆเลยตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าหนึบนิ้วน้อยมากที่สุดแล้วนะครับแต่ทั้งสองตัวเนี่ยเวลาใช้งานแล้วมือมันมีความชื้นมากขึ้นเนี่ยมันก็จะ grip ได้ดีขึ้นด้วยหรือว่าถ้าเล่นไม่ได้จริงๆเนี่ยเขาก็มี grip tape แถมมาให้นะครับซึ่งเท่าที่ดูผมว่า grip tape สเปคค่อนข้างดีด้วยนะตัวเทปไม่หนาขอบบางไม่เทอะทะด้วย อันนี้คือสภาพของ Atlantis หลังใช้งานนะครับเป็นดำด้านรอยนิ้วแบบชัดมากชัดโคตรข้อนี้โดยรวมเรื่องของผิวก็ไม่ได้คะแนนไปนะครับแต่สีส้มดำสวยมากถัดมาข้อที่สี่เรื่องของน้ำหนักนะครับ Lamzu Thorn เห็นใหญ่ๆแบบนี้หนักแค่ ห้าสิบสอง กรัมนะครับส่วน Atlantis OG V ทู หนักอยู่ราวห้าสิบห้า กรัมซึ่งถือว่าทำได้ดีเนาะเบากว่าที่คิดมากๆนะครับโดยเฉพาะตอนเนี่ยถือว่าเบามากเนาะข้อนี้ก็ต้องให้คะแนนไปทั้งคู่เลยถัดมาข้อที่ห้านั่นคือเรื่องของตำแหน่งปุ่มนะครับมือไซส์ที่แปดสิบแบบผมเนี่ยตอนแรกคิดว่าน่าจะใช้งานลำบากแน่นอนโดยเฉพาะไอตอนแต่พอได้ใช้งานจริงได้ปรับตัวจากการจับ claw grip จิกจิกเนี่ยก็กลายเป็นแบบนิ้วมันก็ต้อง relax มากขึ้นนะเนาะเพราะว่าพื้นที่มันกว้างนะรู้สึกว่าไม่มีส่วนไหนที่รู้สึกฝืนเลยนะครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ก็ปกติเลย เอ็ม สาม ก็กลางๆเนาะไม่ได้อยู่ไกลจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ใกล้จนเกินไปแล้วก็ตัว Thorn เนี่ย เอ็ม สาม หรือว่า scroll เมาส์เนี่ยมันจะไม่ได้ยกสูงขึ้นเนาะถ้าเทียบกับ Atlantis นะ เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า นี่ก็น่าจะเป็นสไตล์ Lamzu อยู่แล้วนะครับก็คือมันจะค่อนข้างนูนอยู่ในตำแหน่งที่กดค่อนข้างง่ายนะครับ feedback เวลากดก็ดีด้วยส่วน Atlantis OG V ทู เนี่ย Layout ทุกอย่างก็เหมือนตัว OG เลยนะครับก็คือชอบทุกส่วนนั่นแหละและทั้งสองตัวเนี่ยสวิตช์เปิดปิดแล้วก็ปุ่มปรับ ดี พี ไอ จะอยู่ที่ข้างล่างเมาส์เนาะซึ่งถือว่าดีนะครับไม่มารกข้างบนข้อนี้ก็ให้คะแนนไปถัดมาข้อที่หกเรื่องของ feet นะครับทั้งสองตัวเนี่ยก็จะให้ feet มาเป็น พี ที เอฟ อี ตามมาตรฐานนะครับแต่ว่าด้วยการออกแบบ Layout feet เนี่ยบางส่วนของ feet มันก็จะดูแหลมๆเนาะและเวลาเอานิ้วไปลูบเนี่ยคุณก็อาจจะรู้สึกมีอาการโดดๆนิดนึงนะครับโดยเฉพาะตัว Atlantis OG V ทู โฟร์ เค เนี่ยที่ตัว Layout หรือตัวร่องเนี่ยทำมาแบบไฮบริดแล้วสต็อก feet เดิมๆเนี่ยเขาใส่เป็นเซตตัวเล็กเข้ามาเนาะมันก็จะรู้สึกแหลมๆเป็นพิเศษนะครับแต่เท่าที่ใช้งานเนี่ยทั้งสองตัวก็ไม่ได้ทำมิดีมิร้ายกับ mouse pad ของผมรวมถึงความ smooth ของผิว feet เนี่ยผมว่าสต็อก feet ดีมากๆนะครับดีแบบดีมากๆอ่ะเออ smooth มากๆนะครับแล้วก็ยังมี feet สำรองมาให้ด้วยนะครับข้อนี้เรื่องของ feet ก็ต้องให้คะแนนเข้าไปจริงๆถัดมาเรื่องของ sensor ทั้งสองตัวก็ให้ sensor ตัวท็อปมาทั้งคู่เลยนะครับก็คือ PixArt สามสามเก้าห้า ในส่วนของระยะ sensor มือไซส์สิบ แปดสิบจาก sensor มาถึงข้อมือเนี่ยทั้งสองตัวอยู่ราว สิบจุดหก เซนติเมตรนะครับก็จะระยะพอๆกับ G Pro นั่นแหละโดยรวมก็มาตรฐานเนาะส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกมีอะไรพิเศษข้อนี้ก็กลางๆไปเนาะถัดมาข้อที่แปดเรื่องของสวิตช์แล้วก็การคลิกนะครับ Lamzu Thorn เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เลือกใช้เป็น Optical Switch ถ้าตามข้อมูลเขาแจ้งว่าชื่อ Resha Optical Switch นะครับก็จะมีข้อดีเรื่องของอายุการใช้งานนะโอกาสเบิ้ลที่จะต่ำมากอะไรพวกนั้นนะครับส่วน Atlantis OG V ทู โฟร์ เค Charcoal โอ้โห เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เลือกใช้เป็น Huano Transparent Blue Shell Pink Dot แล้วก็ Encoder จะใช้เป็น ที ที ซี Silver ทั้งคู่เลย แล้วก็ถ้าเทียบกับ Atlantis OG ตัวแรกเนี่ย scroll เมาส์ตอนนั้นเนี่ยใช้เป็น ที ที ซี Gold เนาะซึ่งถือว่าแข็งมากๆนะครับใช้แรงกดเยอะมากข้อดีก็คือลั่นยากเนาะตัวปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็น Silver ก็จะนิ่มลงประมาณนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นลั่นง่ายอะเนาะ ข้อนี้ทั้งสองตัวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แต่ก็จะให้คะแนน Thorn มากกว่าเนาะที่เลือกใช้เป็น Optical Switch ถัดมาข้อที่ เก้า เรื่องของ Text นะครับ ทั้ง สอง ตัวถ้าไม่ได้ลงซอฟต์แวร์จะปรับได้แค่ ดี พี ไอ นะครับ ผ่านไอ้ปุ่มกลมๆอันนี้ แล้วก็จะมีไฟ indicator แจ้งเนาะบริเวณนี้นะครับ แต่ละตัวไฟแจ้งจะไม่เหมือนกันเนาะซึ่งสุดท้ายเนี่ยสำหรับเมาส์ Lamzu นะครับผมแนะนำว่ายังไงก็ควรจะต้องลงซอฟต์แวร์เพิ่มนะอย่างน้อยเพื่อไปปรับ debounce time state ดี พี ไอ แล้วก็ polling rate ให้มันเหมาะกับคุณนะเนาะแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันก็จะปรับเพิ่มได้อะพวกอ่า lift off distance peak performance mode ripple control angle snapping motion sync แสงสี macro อะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นควรลงโปรแกรมเพิ่มนะ และก็เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยเขาแจ้งว่าถ้าใช้งานผ่าน polling rate พัน เฮิรตซ์จะอยู่ได้ราว เจ็ดสิบ ชั่วโมงทั้ง สอง ตัวเลย และทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยรองรับ polling rate สี่พัน เฮิรตซ์ด้วยเนาะซึ่งตัว Thorn X Fnatic เนี่ยจะมีแถม dongle สี่พัน เฮิรตซ์มาในกล่องเลยนะครับ แต่ถ้าตัว Atlantis OG V ทู ถ้าเป็นตัวปกติเนี่ยมันจะไม่ได้แถมมาให้นะครับ ต้องซื้อ dongle สี่พัน เฮิรตซ์แยกเองเนาะราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะแต่ถ้าเป็น OG V ทู โฟร์ เค ที่เป็น charcoal เนี่ยไอ้ดำด้านเนี่ยมันจะแถม dongle สี่พัน เฮิรตซ์มาให้ด้วย และพอใช้งานผ่าน สี่พัน เฮิรตซ์เนี่ยจำนวนชั่วโมงก็จะลดน้อยลงด้วยนะครับมันจะไม่ใช่ เจ็ดสิบ ชั่วโมงเนาะแต่จะเหลือกี่ชั่วโมงเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับจริงๆอ่ะเวลาเล่นเกมผมจะจดจำนวนชั่วโมงไว้ตลอดนะครับแต่อีเมาส์ Lamzu เนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบนะก็คือไอ้สวิตช์เปิดปิดเนี่ยหลายๆครั้งคือผมไม่รู้ว่าผมสับถูกด้านหรือเปล่าคอมปิดไปแล้วเนี่ยเมาส์กูปิดยังจำไม่ได้ลองทำแล้วก็ลืมสับจดวนๆอย่างเงี้ยสองสามรอบก็เลยเออช่างแม่งละเอาเป็นว่าจำนวนชั่วโมงเนี่ยมันน้อยลงแน่ๆ แล้วก็แบตเนี่ยมันไม่น่าจะใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องหมั่นเสียบชาร์จหน่อย แล้วก็ไอ้รูพอร์ตชาร์จ Type C เนี่ยก็จะมีไซส์ขนาดกลางๆเนาะไม่ต้องใช้สายเฉพาะจากเขาก็ได้นะครับสามารถใช้สายอื่นทดแทนก็ได้ โดยรวมข้อนี้ก็กลางๆไป ข้อสุดท้ายนั่นคือเรื่องของราคา Lamzu Thorn X Fnatic ค่าตัวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วน Atlantis OG V ทู โฟร์ เค Charcoal ค่าตัวอยู่ที่ สี่พั พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ราคาก็ถือว่าสูงอยู่เนาะแต่ทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยมันคือเมาส์ flagship ของ Lamzu ที่เป็น สี่พัน เฮิรตซ์ด้วย แล้วก็เป็นราคาที่รวม dongle สี่พัน เฮิรตซ์ไปแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยภาพรวมของเมาส์ทั้ง สอง ตัวโดยเฉพาะ Thorn เนี่ยที่ส่วนตัวผมค่อนข้างจะชอบมากๆนะรวมถึง position ในตลาดเมาส์ของ Lamzu เนี่ยผมว่าราคาประมาณนี้ก็สมเหตุสมผลนะจะเอาราคานี้ไปเทียบกับเมาส์ budget ก็คงไม่ได้นะเพราะออราวก็คงไม่ได้น่าประทับใจขนาดนี้เนาะหรือว่าถ้าจะเอาไปเทียบกับเมาส์ high-end แบรนด์ใหญ่ๆเก่าๆที่ชอบทำเมาส์หนักๆก็คงไม่ได้เช่นกันเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเมาส์ทรง Ergo เนี่ย Thorn ก็คือเมาส์ตัวหนึ่งที่ all round ดีมากๆนะครับมือไซส์สิบ แปดสิบ ผมจับแล้วเนี่ยรู้สึกพอดีมาก ก็ลองดูไซส์มือของตัวเองแล้วก็ grip ที่ตัวเองใช้เนาะว่ามันน่าจะเหมาะหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าหลังจากได้ลองเนี่ยผมรู้สึกว่าเมาส์ Ergo มันมีความแบบเฉพาะเจาะจงในเรื่องของการวางนิ้วประมาณหนึ่งเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาสิ่งที่ผมพร่ำแพร่มพูดในคลิปนี้เนี่ยไปใช้กับตัวคุณเองนะครับดูตัวคุณเองว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าเอ้ยฉันต้องการอะไรยังไงแล้วค่อยตัดสินใจซื้อโอเคนะ
หรือว่าถ้าใครใช้เมาส์ Ergo เนี่ยอยากแนะนำอยากแชร์อะไรอยากเห็นการเปรียบเทียบมุมมองไหนบอกได้เลยนะครับอยากรู้ความคิดของคนใช้เมาส์ Ergo เหมือนกันโอเคถ้าใครสนใจ Lamzu Thorn แล้วก็ Lamzu Atlantis OG V ทู โฟร์ เค Charcoal นะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ Mouse Innovation เนาะหรือว่าร้าน Shopee ของ Mouse Innovation ก็ได้เช่นกัน และก็เหมือนเดิมเลยนะครับของหมด ครับผม ครับผม ก็ไม่ไม่น่ามีอะไรตะลึงแล้ว ผมว่าน่าจะชินกันแล้วล่ะ ซึ่งของจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ลองติดตามทางเพจดูได้เนาะแล้วก็จะมีประกันทางร้านให้ด้วยนะครับ หนึ่ง ปีเต็มเนาะลิงก์ทุกอย่างผมจะทิ้งไว้ใน description นะครับ โอเค ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แหละนะครับ ไปแล้ว หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ครับ Enjoy your time ทุกคนไป